สวัสดีช่วงสายๆนะครับกับทุ่งนายามตอนสายๆประเทศไทยเกษตรกรทุกวันนี้เริ่มได้รับผลกระทบจากการที่คนใหญ่คนโตนักการเมืองข้าราชการประจำระดับสูงหรือว่าใครก็ตามนะครับที่มีอำนาจทั้งทางการเมืองและก็ทางราชการประจำ ในช่วงตลอดระยะเวลา 10-20 ปีที่ผ่านมานี่ก็มีการช่วงชิงอำนาจกันมาโดยตลอด แต่สุดท้ายคนที่ได้รับผลกระทบก็คือประชาชน เรื่องที่ผมจะพูดนี่ก็ อยากจะบอกว่าสาเหตุของปัญหาพี่น้องเกษตรกรไม่ค่อยได้รับการแก้ไขส่วนหนึ่งอาจจะเรียกว่าเกิน 50% ก็เป็นไปได้นะครับซึ่งปัญหาที่พี่น้องเกษตรกรไม่ได้รับการแก้ไขเช่นราคาสินค้าเกษตรตกต่ำในเรื่องของที่ดินทำกินหรือปัญหาอะไรต่างๆก็ตามของพี่น้องเกษตรกรที่รอแก้ไขอยู่เนี่ย มันเป็นผลพวงมาจากการแย่งชิงอำนาจของนักการเมืองแล้วก็คนที่มีอำนาจในบ้านในเมืองของประเทศไทย แย่งชิงไปแย่งชิงมาสุดท้ายคนที่ได้รับผลกระทบก็คือพี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรอย่างเราๆเนี่ย ทำไมผมถึงพูดว่าการแย่งชิงอำนาจนั้นมีผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกร อย่างที่เห็นในปัจจุบันนะครับประเทศไทยมีการปฏิวัติรัฐประหารแล้วก็แย่งชิงอำนาจกันมาหลายสิบปีพอสมควรแล้วสุดท้ายมาจนถึงทุกวันนี้มันเห็นผลว่าไม่ว่ายุคใดสมัยใดก็ตามนะครับมันย่อมมีผลเสียไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งยุบสภาบ่อยรัฐบาลมาจากการปฏิวัติรัฐประหารยังไงก็ตามนะครับมันมีการแย่งชิงอำนาจกันจนสุดท้ายเนี่ยคนที่ได้รับผลกระทบก็คือประชาชนเพราะนโยบายต่างๆไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลในระบอบประชาธิปไตยที่เขาคิดออกมานั้นบางครั้งมันก็มีการต่อรองอำนาจทางการเมืองจนสุดท้าย นโยบายทางการเกษตรมีผลกระทบเพราะการต่อรองทางการเมืองการต่อรองทางผลประโยชน์มันมีส่วนของเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง พอเงินงบประมาณมีการต่อรองก็กลายเป็นว่าพี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนจะเป็นจุดแรกที่ถูกตัดงบประมาณ ทำไมผมถึงบอกว่าจะเป็นจุดแรกที่ถูกตัดงบประมาณเพราะ พี่น้องประชาชนนั้นไม่ได้สร้างผลกระทบอะไรมากมายให้กับนักการเมืองหรือว่าให้กับผู้มีอำนาจบางคนที่ไม่ใช่นักการเมืองนักการเมืองเขาอาจจะคิดอยู่นะครับว่าพี่น้องประชาชนนั้นเป็นฐานคะแนนเสียงให้เขาแต่บางคนที่มีอำนาจจริงๆเขาไม่ได้สนใจหรอกครับว่า เกษตรกรจะเป็นยังไงหรือว่าเกษตรกรจะได้รับการช่วยเหลือมากน้อยแค่ไหนแต่ผลประโยชน์ของคนหลายกลุ่มที่เขาดูแลอยู่นั้นจะต้องได้รับการตอบสนองจากเงินงบประมาณของประเทศ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้นักการเมืองแล้วก็ผู้มีอำนาจในประเทศไทยนั้นมีการแย่งชิงผลประโยชน์มีการแย่งชิงอำนาจกัน มาตลอดระยะเวลาสุดท้าย ปัจจุบันนี้ก็เห็นผลแล้วนะครับว่าเงินงบประมาณไม่พอ เพราะว่าเราเก็บภาษีได้น้อยกว่าที่จ่าย กู้มาก็เยอะมากแล้ว สุดท้ายก็กู้ได้น้อยลง พอกู้ได้น้อยลง สิ่งที่ได้รับผลกระทบเป็นอันดับแรกก็คือ ในเรื่องของรายจ่ายที่ไม่ใช่การลงทุน แต่เป็นรายจ่ายของพี่น้องเกษตรกรเอง รายจ่ายเพื่อการลงทุนนั้น รัฐบาลก็คงจัดสรรในส่วนหนึ่งครับที่เป็นการค้ำยันเศรษฐกิจให้เติบโตต่อไปไม่มากก็น้อย แต่ในเรื่องของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยผมมองว่ารัฐบาลในแทบทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยมีความจริงใจกับเรื่องของพี่น้องเกษตรกรเท่าที่ควร ถึงแม้ว่ารัฐบาลในสมัยลุงตู่จะมีการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่โดนใจ ผมเองก็ชอบนะครับในสมัยรัฐบาลของลุงตู่เนี่ยแกช่วยพี่น้องเกษตรกรในชนิดที่เรียกว่า ถูกใจพี่น้องเกษตรกร ผมเองก็ถูกใจเหมือนกันครับ เพราะว่ารู้สึกว่าลุงตู่นี่แกจริงใจดี แกไม่ค่อยมีเล่ห์เหลี่ยม อันนี้หลายคนก็มองในหลายรูปแบบนะครับ แต่สำหรับผมแล้วก็มองว่าบางอย่างที่ลุงตู่แกทำน่ะแกก็มีความจริงใจกับพี่น้องเกษตรกรพอสมควร ช่วยก็คือช่วย ไม่ช่วยแกก็พูดตรงๆมาเลย แต่บางครั้งก็อย่างว่าแหละครับ รัฐบาลของลุงตู่นี่เป็นรัฐบาลที่มาจากการปฏิวัติรัฐประหารในช่วงหนึ่งแล้วก็มาจากการเลือกตั้งในช่วงหนึ่ง แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่า ความโดดเด่นของความเป็นผู้นำของลุงตู่นั้น มีความโดดเด่นมากพอสมควร และมาถึงสมัยปัจจุบันเนี่ยความโดดเด่นในเรื่องของการเป็นผู้นำนั้น อันนี้พี่น้องประชาชนก็ดูเอานะครับว่าก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบใครจะไม่ชอบอันนี้ผมไม่ขอวิจารณ์ครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นก็คือว่า พอมีการเลือกตั้งนักการเมืองเข้ามาปุ๊บเนี่ย นักการเมืองเหล่านี้มีการต่อรองผลประโยชน์กันอย่างเห็นได้ชัด จนทำให้พี่น้องเกษตรกรหรือว่าพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปนั้น ถูกตัดลดงบประมาณในบางส่วนที่จะมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกร พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนคนไทย เช่นอะไรครับ เช่น งบประมาณในเรื่องของการส่งเสริมการเกษตร การวิจัยพันธุ์ข้าวใหม่ๆ การวิจัยพืชผลทางการเกษตรใหม่ๆเนี่ย มีงบประมาณน้อยลง ท่านไปตรวจสอบเลยก็ได้นะครับ ในส่วนของงบประมาณแผ่นดิน ไปตรวจสอบดูตามเว็บไซต์ของรัฐสภา เว็บไซต์ของหน่วยงานต่างๆ ก็มีข้อมูลอยู่ครับในส่วนนี้ แล้วงบประมาณส่วนหนึ่งที่มีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน ซึ่งพี่น้องเกษตรกรก็มีส่วนร่วมในการที่จะใช้งบประมาณส่วนนี้ก็คืองบประมาณในเรื่องของบัตรทอง งบประมาณส่วนนี้ มีความกระท่อนกระแท่น รักษาคนไทยบ้าง ดูแลคนต่างด้าวบ้าง ส่วนนี้มันก็เป็นงบประมาณที่สูงพอสมควร ดังนั้นในการต่อรองทางการเมืองเนี่ยมันจึงมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างมากในปัจจุบันนี้ ตัวผมเองก็หวังว่าวันหนึ่งเราจะได้ผู้แทนหรือว่าระบบการเลือกตั้งที่เป็นประชาธิปไตยจริง ๆ ไม่ใช่ผู้แทนที่เข้าไปเพื่อต่อรองผลประโยชน์ของตัวเอง แต่ไม่ใช่ต่อรองผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน ซึ่งหลายคนที่ไปเลือกตั้ง ผมเองก็เช่นกันครับ ก็หวังว่าเราจะได้นักการเมืองรุ่นใหม่ ซึ่งนักการเมืองรุ่นเก่าบางคนก็ดี แต่บางคนหรือว่าหลายคนนั้น ผมมองเห็นเลยนะครับว่า เข้ามาตั้งแต่หัวดำยันหัวงอกเนี่ย บางคนไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับพี่น้องประชาชนเลย บางคนเข้ามาเพียงแค่ว่า เข้ามาเพื่อรักษาอำนาจของตัวเอง เพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้น ในเรื่องของนักการเมืองบางคนครับ อยู่รอดในทุกยุคทุกสมัย คนในพื้นที่อันนี้ผมก็ไม่ได้พูดว่าเขาไม่ดีนะครับ เขาอาจจะดีในพื้นที่ แต่บางครั้งบทบาททางการเมืองที่เขามีเนี่ย เราก็เห็นได้ชัดว่ามันเป็นการต่อรองผลประโยชน์ โดยที่ไม่ได้นึกถึงประชาชนเลย นักการเมืองหลายคนด้วยนะครับ แล้วก็บางคนเป็นข้าราชการประจำมาเป็นนักการเมืองคนเหล่านี้บางครั้งก็ไม่ค่อยเห็นหัวประชาชน ไม่ค่อยเห็นหัวพี่น้องเกษตรกร แล้วคำพูดที่หลุดออกมาจากใครบางคนที่เป็นรัฐมนตรีนะครับ ที่บอกว่าเกษตรกรเป็นภาระเนี่ย แบบนี้ก็พูดออกมาได้ ทั้งที่เกษตรกรนี่คุณบอกว่าเป็นรากหญ้าเป็นกระดูกสันหลังของชาติ สุดท้ายก็เผยความจริงออกมา ดังนั้นการแย่งชิงอำนาจในช่วงระยะเวลา 10-20 ปีหรือ 30 ปีในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันบั่นทอนประเทศไทยบั่นทอนในเรื่องของการพัฒนาการเกษตรของไทยมาก เพราะงบประมาณในส่วนนี้ถูกตัดลงเพื่อที่จะไปต่อรองผลประโยชน์กับกลุ่มของตัวเองกับกลุ่มของนักการเมืองกลุ่มผู้มีประโยชน์กลุ่มนายทุน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยถ้าได้รับการช่วยเหลือเป็นปกติเนี่ยอาจจะไม่เคยใส่ใจ แต่ปัจจุบันนี้ผลกระทบมันเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วว่า การแย่งชิงอำนาจกันนั้นมันมีผลกระทบต่อคนทั้งประเทศ โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรนั้นได้รับผลกระทบเต็มๆในปัจจุบันนี้ไปเรียกร้องในเรื่องอะไรก็ตามนะครับ ในเรื่องของราคาพืชผลทางการเกษตร ในเรื่องของปศุสัตว์กว่าจะได้รับการช่วยเหลือหลายเดือนครับ ดังนั้นในเรื่องนี้การเลือกตั้งครั้งต่อไปนี่บางคนก็บอกว่าอย่าเลือกพรรคโน้นพรรคนี้ ผมเองก็ไม่ได้บอกว่าต้องเลือกพรรคไหนนะครับ แต่ถามว่า เกษตรกรหรือพี่น้องประชาชนเนี่ย สามารถที่จะตัดสินหรือว่าวิเคราะห์ได้เองว่าท่านจะเลือกใครเลือกพรรคไหน เพราะปัจจุบันนี้ข้อมูลโซเชียลหรือว่า หลักฐานต่างๆทางโลกออนไลน์นี่มันมีให้เห็น นะว่าท่านจะเลือกใครพอถึงช่วงเลือกตั้งท่านจะเลือกแค่เงิน200 300หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบครับสำหรับเงินซื้อเสียงเนี่ยบางคนบอกว่ารับมาไม่กาก็ได้แต่ผมไม่ส่งเสริมให้มีการซื้อเสียงนะครับแต่ถ้าเขาแจกรับมาไม่กาก็ได้ เพราะสมมุติว่าเราเลือกคนที่เรามองว่าจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน เราก็เลือกไปส่วนคนที่แจกเงินหรือว่าคนที่ซื้อเสียงนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งอาจจะเรียกว่าดัดสันดานดัดนิสัยเขาก็ได้ว่าคนที่มีเงินอาจจะไม่ได้รับการเลือกตั้งเสมอไปสำหรับเรื่องนี้ผมมองว่าถ้าหากว่าการเมืองเราดีคนที่เป็นตัวแทนของเราเนี่ยนึกถึงพี่น้องเกษตรกรนึกถึงพี่น้องประชาชนมาเป็นอันดับแรกซึ่งถามว่ามันเคยเกิดขึ้นไหมคงไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยหรอกครับสำหรับนักการเมืองข้าราชการประจำหรือว่า คนที่มีอำนาจก็ตาม ต่างคนก็ต่างนึกถึงผลประโยชน์ของตัวเองเป็นอันดับแรกอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมุติว่านักการเมืองผู้มีอำนาจข้าราชการประจำนี่ ไม่นึกถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชนมาเป็นอันดับแรก ก็ขอให้มาเป็นอันดับที่2ก็ยังดีครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนเวลาเลือกตั้งหรือเวลาอะไรต่างๆ ก็ตามที่เราจำเป็นต้องมีส่วนร่วมทางการเมืองนี่ผมก็ขอเสนอแนะว่าให้เลือกให้ดีพิจารณาให้ดี เพราะสุดท้ายคนที่ได้รับผลกระทบคือตัวเราเอง